มาเป ลูกโป่งใครหมดก่อนคนนั้นชนะนี่จ้าหมาจ้ามาเลยจ้ะ
มาแล้วจ้า
ครบ
โอเคจบนะคะยายแปร
โจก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 ปั๊บ ศูนย์ค่ะ
เบอร์อะไรจ๊ะ ศูนย์จ้าวางเลยยกออกมาอีก
มาลูกมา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 หนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่งของยายแปรศูนย์หนึ่งไม่มีจ้ะเอาลง
โอ้ย
ยายเลี่ยนจ้ะ
นายยังเรียนศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์จ้ะวางจ้ะยกออกขึ้นมา
โอ้ยว่างกับเบื้องได้ของจากขวางไหลบ่หัน
หนึ่งจ้ะ
ศูนย์หนึ่งไม่
หนึ่งมีจ้ะ
ว้าว
มาอีก สองวางก่อน ปิ้นค่ะปิ้น
พี่
เธอดูหน่อยสิเลขสองมันปีนหัวน่ะ
ใช่คะ
ค่ะ
อ่ามีบ่คะ
ศูนย์หนึ่งสองมีค่ะ
ว้าว
ลูกที่หนึ่งเหรอคะลูกที่สองเหรอคะ
ลูกที่สอง โอ้
โอเค
กูจะมาอดซ่อนอีพ่อแม่เลย
ยายเลี่ยนได้ไปแล้วหนึ่งลูกนะคะยายเลี่ยนดีใจไหมคะ
ดีใจ ดีใจดีใจ
เอาบักน้อยๆมันถ่ายอยู่หุ่น
ยายแปรค่ะ หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
มา ยายแปรสีเหลืองนะ
สองค่ะ
ค่ะได้จ้ะ เอาขึ้นมาก่อนถึงจะถึงจะยัดจิ้มนะ
ศูนย์ค่ะ
โอเคหนึ่งสองศูนย์มีหนึ่งลูกจ้ะลูกที่สามจ้า
ครบ
โอเคยายเลี่ยนไปจ้ะ
ไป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 คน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 เลเล
อะไรจ๊ะ
สองค่ะจะติดปีนเผานะ
หนึ่งโอ้หนึ่งเลย
โอ้สอง
หนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
สองหนึ่ง
ป้าเจ๊เหลียงที่เก็บหมาน
สองหนึ่งศูนย์
ศูนย์จ้า
สองหนึ่งศูนย์เจเลียน
ได้ปะคะ
นี่จ้ะ
โอ้ยอยู่ใส่ราคาลูกไหนลูกที่สามเลยคะ
จ้ะ
ตึงตึงเอ้ยใกล้แล้วเหลือลูกเดียวนี่จ้ะเธอใกล้ตึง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 
ใกล้แล้วใกล้จะได้ไปน้ำบักน้อยๆแล้ว สองค่ะ
ตึงตึง
สองค่ะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
หนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ ลูกที่สองจ้ะ โอเค
เอาเธอ
โอ้เหลือคนละหนึ่งลูกนะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอุ้ยมีโอกาสหนึ่งมีโอกาส
หนึ่งเหลือเลย
ค่ะ
ไอ้สองค่ะ
สองไม่มีค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งศูนย์
หอ
มาโอกาสเป็นของยายแปร
ท่องเรียน
ค่ะ
ค่ะสองค่ะ
อะไรคะ สองไม่มีจ้ะลูกแรกต้องเป็นศูนย์นะคะของยายแปร
เฮ้ย นั่นหน้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ของยายเลี่ยนลูกแรกต้องเป็นหนึ่งไม่ได้จ้ะ
ศูนย์จ้ะ ไม่มีจ้ะ
ลูกแรกต้องเป็นหนึ่งนะของยายเลี่ยนนะคะ สอง
ไม่มี
ไม่มีจ้า
น้ำหนากะหนึ่งน้ำหนากะสอง
ศูนย์จ้ะ
ไม่ได้จ้ะ
คนมันกักขักเหมือนกันนะไม่ใช่แปะมาคนเว้ย
สองไม่ได้จ้ะ
สอง
เดี๋ยวมาถ้าสองขอโยนไปทีมึง ศูนย์
ศูนย์
ไม่ได้จ้ะ
มันโยนลงใส่วะ
ยายเลี่ยนต้องหาหนึ่งให้เจอนะคะ
ท่านเนี่ยมันโยนลงใส่วะโยนลงนี่ได้เนาะอุ้ยสอง
ค่ะ สอง ไปใส่วะ
โอ้
ศูนย์
ว้าวได้ลุ้นจ้ะโอ้บ่ได้บ่ได้
ได้บ่ค่ะ ศูนย์บ่ได้ไปเถอะ
ของยายเลียนหนึ่ง
กรรมการค่ะ
ต้องได้หนึ่งนะคะถ้าหนึ่งก็จะมี ลุ้น
หนึ่งไม่ได้ลุ้นจ้ะ
หนึ่ง
ของข่อยต้องศูนย์ข่อยสิได้รุ่นของเจ้าก็ต้องหนึ่งเฮ้ย
ไหนเนาะ หนึ่ง
ว้าว ถ้าได้ตานี้คือได้เลยนะ
ศูนย์
ว้ายอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกก่อนอีกหนึ่งลูกก่อน
ได้บ่ อ้าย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 
โอ้ย โอ้
อ้า
สอง
ย
หนึ่งศูนย์สองมาดูสิคะใช่ไหมใช่หนึ่งศูนย์สองไหม
อ้า ย หนึ่งศูนย์สองอ้ายชนะแล้วอ่ะตึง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 
เหลือเดียน ตึงอ่ะเบิ่งได้เด้อเหลี่ยมมันมา
ระวังคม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 มาจ้ะตึงตึง
คมคมมา
เรียน
ตึงจ้า
ไม่ได้กินกรรมการหลายมือเด้
เธออยากได้ใบนี้บ่
ไปได้ก็ได้เอาไปรถว่าแต่เจ้าได้
ไป
ไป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 ครับไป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 ครับพันมาเรียน
อ่ะตึงไปแล้วไปพันพันละพันมาพันมาพันมามาพันยี่สิบบาท
อุ้ยเรียน พันยี่พันยี่สิบบาทเรียน เรียนจะหมุนค่อยหมุนแห้งลังหัน
หมุนแห้ง
หมุนแห้งติค่อยหมุนค่อยได้บ่
เออหมุนเลย
ไป
ได้พัน
ไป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 ครับไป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 จอดพันหน่อยลูกห้าร้อยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งบ่ได้จักบาทวะ
พัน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 
เดี๋ยวค่ะดูใกล้ๆก่อนนะ โอ้ได้หนึ่งร้อยบาทอยู่ค่ะ
เออ
เออใครอยู่
ยายแปร
ได้อยู่เธอ
เรียน แบ่งพันเด้ออย่าเอามาได้ห้าสิบพอแล้วเออ
ตี อยากได้อยู่แต่สิได้บ่
อ่ะลองดู
เอาไป
เดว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 พันมาพันมา
พันมาพัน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 ละพันมาพันพันพันละพัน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 
เรียนพันพันเรียนพันเรียนพันเรียนพันเร็วเรียนพันคุบแม่
ยี่สิบบาท ได้ยี่สิบบาท
โอ้ใครอยู่หมุนเทียเดียวได้ร้อยหนึ่งผู้สองเทียได้ยี่สิบบาทก็เอาละ